ทำไม Apple ต้องลดราคา iPhone 16 ให้ต่ำกว่า iPhone 15 Apple มองอะไรอยู่ เดี๋ยวคลิปนี้เราไปหาคำตอบกันครับ จากรูปนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าราคา iPhone 16 นะครับตั้งแต่รุ่นธรรมดาเนี่ยถูกกว่า iPhone 15 อยู่ที่ประมาณ 3,000 บาทนะครับตัว Plus ก็ถูกกว่า 3,000 ถึง 4,000 บาทนะครับในขณะที่ตัว Pro เนี่ยราคาก็ยังถูกกว่านะครับส่วนตัว Pro Max เนี่ยราคาก็พอๆกับ iPhone 15 นะครับเหตุผลนะครับที่ Apple ทำอย่างนี้เนี่ยก่อนอื่นเลยเราต้องไปดูตัวสัดส่วนรายได้ของทาง Apple ก่อนนะครับสัดส่วนรายได้ของทาง Apple เนี่ยนะครับปี 2023 หรือว่าปีที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ารายได้ของ Apple เนี่ยประมาณ400 ล้านเหรียญนะครับก็พูดคร่าวๆก็ประมาณสัก400 เนาะซึ่งนะครับหลักๆเนี่ยมันมาจากตัว Product นะครับสักประมาณ 70% เนาะก็ประมาณง่ายๆก็คือประมาณ 300 ล้านเหรียญเนี่ยมาจากฝั่งตัว iPhone ตัว MacBook ตัว iPad ตัว Apple Watch ตัว AirPods เป็นต้นนะครับในขณะที่ 85 ล้านเหรียญเนี่ยมาจากฝั่ง Service นะครับตัว Service เนี่ยก็อาจจะเป็นตัว Apple iCloud นะครับ Apple Music นะครับตัว App Store ของ Apple Apple TV เป็นต้นนะครับแม้ว่าสัดส่วนของกลุ่ม Service ที่อยู่ในรายได้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสัดส่วนค่อนข้างน้อยนะครับก็คือ 20-25% นะครับแต่ว่าถ้าเรามาดูกำไรขั้นต้นเนี่ยนะครับหลังจากหักค่าใช้จ่ายขั้นต้นพวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้ไปเนี่ยนะครับตัวสัดส่วนกำไรเนี่ยในฝั่ง Service นะครับจากฝั่ง App Store จาก iCloud พวกนี้ก็คือเขียนแอปไปแล้วก็ซื้อ Data Center ซื้อพื้นที่อะไรพวกนี้ก็จบนะครับเราจะเห็นว่าสัดส่วนกำไรเนี่ยมันเป็นครึ่งครึ่งกับตัว iPhone นะครับหมายความว่าแม้ว่ากลุ่มพวก Service เนี่ยมียอดขายที่ค่อนข้างน้อยกว่านะครับแต่กำไรเนี่ยสูงกว่าชัดเจนทำให้สัดส่วนกำไรเนี่ยมันคิดเป็นครึ่งหนึ่งของกำไรทั้งหมดของ Apple นั่นเองนะครับพอภาพมันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ Apple เนี่ยมีการปรับกลยุทธ์นะครับก็คือการเพิ่มตัว User ในแพลตฟอร์มมากขึ้นนะครับนึกภาพนะครับว่าถ้าเราทำให้คนเนี่ยสามารถมาใช้ iPhone ได้มากยิ่งขึ้นนะครับคนที่ใช้ iPhone เนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะซื้อ iCloud นะครับซื้อแอปใน App Store นะครับเวลาเราซื้อแอปใน App Store เนี่ย Apple ก็จะได้ส่วนแบ่งจากยอดที่เราจ่ายซื้อแอปไปนะครับก็ถือว่าเป็นค่าแบบ list แอปใน App Store ค่า Marketplace นะครับ Apple ก็จะได้ยอดขายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ของ Apple นะครับก็คือเป็นการเพิ่มจำนวน User ในการใช้ iPhone มากขึ้น และ User เนี่ยเขาก็จะไปซื้อแอปไปใช้ iCloud ต่างๆ เพื่อทำให้ Apple เนี่ยมีรายได้มากขึ้นนะครับซึ่งรายได้ส่วนนั้นเนี่ยมันก็ทำกำไรให้ Apple มากขึ้นด้วยนะครับเพราะจากตะกี้เนี่ยเราเห็นกันแล้วว่ากำไรจากตัว Service เนี่ยมันมากกว่ากำไรจากการขายมือถือ Apple ก็เลยจำเป็นต้องลดราคามือถือเพื่อเพิ่มให้คนใช้ Service มากขึ้นนั่นเองนะครับอีกข้อหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือเรื่อง royalty นะครับนึกภาพนะอย่างผมเนี่ยใช้ Apple ใช่ไหมผมอยากเปลี่ยนไปใช้ตัว Android เนี่ยแต่ผมจะเปลี่ยนจาก Apple ไปเป็น Android เนี่ยค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าผมเนี่ยมี iCloud ข้อมูลต่างๆ ผมก็อยู่ใน iCloud อ่ะถ้าผมไปใช้ Android ผมก็ไม่มี iCloud นะครับผมซื้อแอปใน App Store ไว้อะถ้าผมไปใช้ใน Android แอปพวกนี้มันก็หายไปก็ต้องไปซื้อใน Google Play ของ Google แทนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่งพอมันเป็นอย่างเงี้ย User ก็จะมีความ loyalty ต่อ iPhone นะครับพอ iPhone รุ่นใหม่ออกมาเราก็มีแนวโน้มที่จะซื้อ iPhone มากขึ้นเพราะเรามี Service อยู่ในตัว iOS นั่นเองนะครับและนี่คือกลยุทธ์ทั้งหมดที่ Apple นำมาใช้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ